คุณอย่าขำคุณอย่าขำแบบนั้นเลยมันดูไม่เต็มใจไงการขำเลย
ซ้อมขับซ้อมพูดไปแล้วพูดไปแล้วรำคาญชาลี
เฮ้ย
เฮ้ยมันเปิดตัว intro น้อยไปต้องเยอะกว่านี้
เฮ้ยดูรองเท้าผมเลื่อนขนาดไหนจับมันหน่อย โคตรลื่นมา
หล่อลื่นหล่อลื่น
ทันโทษนะช่วยซูมที่รองเท้านิดนึงได้ไหมซูมที่รองเท้าชาลีนิดนึงนะคะ แต่ก่อนมีสาวก่อนสาวมาเกาหลีนี่คือใส่รองเท้าแตะเดี๋ยวนี้คืออัปเกรดขึ้นเยอะ
โอ้โหเหมือนชุนหลีป่ะ ดูหน่อยเลยดูเพื่อนหน่อย เฮ้ย อันนี้มันต่อยหน้าผมเมื่อ2 ปี 3 ปีแล้วนี่หว่า
ไอ้แน็กพูดชื่อร้านสิที่นี่คือร้านอะไร
ไอ้เท่ครับ ร้านผมนี่ทำการบ้านมาดีที่สุด บอกเข้าไปว่านี่คือร้านอะไร
มู่หลานขี่แพนด้าครับ
ถือน้ำเก๊กฮวยด้วยจ้ะ
ถือน้ำเก๊กฮวย
เอาใหม่อีกรอบนึงหนึ่งสองสาม
ร้านนี้ชื่อ มู่หลานขี่แพนด้าถือน้ำเก๊กฮวยด้วยจ้ะ
เออ
เอากามินให้กามินพูดด้วยดิ กามินพูดชื่อเร็ว มู่หลาน
มู่หลาน ขี่แพนด้าถือน้ำเก๊กฮวยตอนนี้มีเจ๊ค่ะ
เฮ้ย ไป
ฟังดีๆ
Slow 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 slow
เอาใหม่เอาให้ถูกเอาให้ถูก
มู่หลานขี่แพนด้าถือน้ำเก๊กฮวย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่มันมือชาลีมีไฮตู้ ย่าเออเขาเรียกว่าหลอกจับมือพี่
โอ้โห
นะ
นิด